ตอนนี้เขาอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ต้อนรับสู่ MCOT Show วันนี้มีเพื่อนๆที่อสมทตากและอสมทพิษณุโลกกันด้วยนะฮะสองคลื่น
โอ้สวัสดีทั้งคู่เลยนะครับ
ครับผมรู้สึกว่าเคยมาพิษณุโลกใช่ไหมสัมภาษณ์กับพี่ใหญ่ป่ะพี่ใหญ่
ใช่ใช่ผม ใช่เมื่อกี้ยังคุยกับพี่นพที่นี่เลยครับว่าเราจำพี่ใหญ่ได้ตอนนั้น
พี่ใหญ่ก็อยู่มาอยู่จุฬา
พี่ใหญ่ จะปล่อย
วิยุจุฬาละ
เอาเหรอครับ
ไปอยู่กรุงเทพซะละ
อ๋อ
นะฮะวันนี้หลังจากที่เราได้รอคอยซิงเกิลนี้กันมานานแสนนานต้องบอกงี้เลยนะ
นานแสนนาน
เอาจริงไหมจริงไหม
ก็ปีครึ่งครับจากซิงเกิลที่แล้วใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นเราก็มีข่าวแว่วเราได้มีข่าวที่ได้ฟังเพลงนี้กันมา พอสมควร
มีปล่อย sample ออกมา นิดอะไรเงี้ยครับ
โอ้ sample นี่ปล่อยมานานแล้วเรียกน้ำย่อยกันนานมากเลย
ใช่ พอดีก็มันมีหลายปัจจัยครับเลื่อนมานิดนึงอะไร
ฮะ ตอนนี้ได้ฟังกันแล้ว
ใช่แล้ว
นะแล้วที่มาที่ไปของเพลงนี้ก่อนที่มาที่ไปเพลงนี้
ที่มาที่ไปก็เกิดจากตัวผมเองครับในคืนหนึ่งที่เรานั่งแต่งทำนอง โดยมีความรู้สึกเหงาๆอ่ะเราก็เลยระบายความเหงานั้นออกมาเป็นเมโลดี้แบบนี้นั่งเล่นเปียโนครับ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็เอาไปให้พี่เอกเผ่าพันธุ์อมตะแต่งเนื้อ
อือฮึ
เขาก็แต่งออกมาเป็นเนื้อหาเนี่ยยิ่งคุยยิ่งเหงาซึ่งตอนแรกผมเห็นชื่อแล้วผมก็เอ้ย ชื่อมันเท่ดีเพราะมันเป็นชื่อแบบ ชวนเราตั้งคำถามมาว่าเอ้าทำไมยิ่งคุยยิ่งเหงาล่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาเราคุยมันต้องยิ่งหายเหงาสิ
อืมใช่
เงี้ย แต่ว่าอันนี้มันยิ่งคุยยิ่งเหงาเพราะว่าเราไปแอบรักเขาแต่ว่า เขาก็แต่ละเรื่องที่เขาพูดกับเรามันคือเรื่องของความรู้สึกเขาที่มีต่ออีกคนอะไรเงี้ยครับ
อืม
รู้ว่า
อ่าฮะ
เราไม่ได้อยู่ในใจเขาเลยนะอะไรเงี้ยเราไม่ได้เป็นคนสำคัญกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เป็น
ก็เลยยิ่งเจ็บ
อ่าฮะอันนี้
รับรู้อะไรเงี้ยครับ
เริ่มต้นจากตัวเองเลยหรือเปล่า
ประสบการณ์นี้ จริงๆจริงๆไม่ได้ไกด์เนื้อหาไปนะครับแต่งออกมาก็แอบ
แต่แกแค่ทำนองทำนอง
ก็แบบชีวิตช่วงหนึ่งอยู่
เป็นแค่ทำนองใช่ไหม
ครับผม
พูดถึงทำนองเพลงนี้โหนั้นที่ก็แต่งมาทำนองนี้บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่9พอดีเลย
ใช่ครับแต่งมา อย่างอัลบั้มที่แล้วก็เกือบทุกเพลงนะที่แต่งเองแต่งทำนองนะก็คือมีคิดถึงดังๆมี
อ่าฮะ
อยู่ทั้งคน
อ่า
หนึ่งคำที่รอไม่มีพรุ่งนี้เนี่ยครับแต่งทำนองเองหมดเลยในอัลบั้มที่แล้ว
โปรไฟล์เขียนมาแหมทำให้พี่รู้สึกว่าพี่อายุมากมากเลยอ่ะ
ทำไม
ก็บอกว่าอายุ11ปีไปดูคอนเสิร์ตทาไทยยังเจียสัญญาณ โอ้แบบ
นานมาก
โอ้โหแล้วแบบว่าแหมสามคนนี้ประมาณนะ
นานมากตอนนั้นก็เด็กมากครับแต่ว่าคือไปดูคอนเสิร์ตวันนั้นแล้วรู้สึกเลยว่าแบบ เราอยากจะเป็นนักร้องอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าคนที่อยู่บนเวทีเจ๋งจังเลยเขาทำให้ทุกคนมีความสุขได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็แบบอยากทำได้บ้าง
นะต้องบอกอมิตาทาทายังต้องบอกไงอมิตาทาทายัง
ว่าอัลบั้มแรกนะ
ถ้าบอกถ้าเกิดว่าเราบอกว่า
ที่ทาทากำลังร้องเพลงแบบพรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกันนี้ดูเลยบนเวทีตอนนั้น
ถ้าบอกว่าใครเรียกบอกอมิตาทาทายังนี้จะก็บอกว่าอายุประมาณสัก25-30ขึ้นนะเนาะ
อย่าพูดสิครับ
ไม่มีใครรู้จักอมิตาทาทายังแล้วบอกทาทายังนี่พอจะรู้จัก
เป็นยุคทองของวงการเพลงนะ
เออใช่ร้านตลับอะไรประมาณ
เออ
<laughs> ทันไหมทันร้านตลับไหม
อัน
เออนัดเนาะสมัยนี้ร้านตลับนี้หายากมาก
อันนี้ไม่มีแล้วครับร้านคลับ
ร้านตลับ <laughs> นะก็เป็นแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้แบบเรา มันสักวันต้องยืนแบบนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วพอเราได้มีโอกาสได้ทำแบบนี้แล้วมีความรู้สึกไงบ้าง
โอ้มันก็เหมือนฝันเป็นจริงอะครับแต่ว่าที่มากกว่านั้นคือ เหมือนเราได้มาอยู่ตรงนี้แล้วเราไม่ได้สร้างอิทธิพลกับคนอื่นแค่ด้วยเพลงของเราอะครับบางทีการที่เราให้สัมภาษณ์ได้พูดความคิดของเราในเรื่องต่างๆออกไปแล้วมีคนเขาฟังเรา เก็บไปคิดเก็บไปปรับใช้กับชีวิตเขาเองอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้ว่าเอ้ยอาชีพนักร้องอ่ะมันสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในด้านอื่นๆให้กับชีวิตคนได้ด้วยอะไรเงี้ย
อืมเขาบอกว่านักร้องคนนี้เป็นนักร้องที่ทำอะไรสุดๆมาก
เจ๋งมาก
<laughs> ชอบอะไรแบบสุดๆร้องเพลงเรียนแล้วก็ยังมีเรื่องของกีฬาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับอย่างปีที่แล้วนี่ก็จะแบบไปวิ่งมินิมาราธอนเยอะเลย
อ่าฮะเป็นไงครับวันนั้นผมได้นำข่าวของนายเอนเตอร์เทนที่ให้สัมภาษณ์เรื่องของวิ่งมาราธอนไงวิ่งมาราธอนไงว่าบอกว่าเห็นคนอื่นเขาวิ่งได้เราก็วิ่งได้จะวิ่งได้ใช่ไหม
ตอนแรกเราก็ไม่คิดนะว่าเราจะวิ่งได้เพราะว่าเวลานั้นผมวิ่งในฟิตเนสเนี้ยแค่ครึ่งชั่วโมงเราก็จะเบื่อแล้วไงครับ
อืม นะฮะ
แต่พอไปวิ่งพวกมินิมาราธอนเนี่ยมันอย่างน้อยสัก10 กิโลมันก็จะใช้เวลาอย่างน้อยชั่วโมงหนึ่งละอะไรเงี้ยแต่วันแรกที่ทำได้ที่แบบ
อืม
รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากครับแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบเฮ้ย สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้แฮะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันก็แบบฮึกเหิมมากอะครับแล้วมันทำให้เราเหมือน มีพลังในการทำหลายๆอย่างในชีวิตจริงๆนะเราแบบคึกเลยอะตั้งแต่นั้นนะ
แล้วก็เห็นวันนั้นมีบาดเจ็บด้วยใช่ไหมมี
วันนั้นอีกวันหนึ่งครับนั้นงาน
อีกวันหนึ่งใช่ไหมเอออีกวันหนึ่งใช่ไหม
อันนั้นเป็นงานกีฬาสีของรายการ
อ่า
OIC ครับผม
อื มแต่ตอนนี้หายแล้วหายยังหายยัง
แล้วก็ หายแล้วครับหายละ
หายแล้วนะเพราะ
ครับผม
ก็บอกแล้วเป็นคนที่ทำอะไรสุดๆมากได้นำวิชาเรื่องของการเรียนมาตอนนี้มาทำงานอะไรบ้างยัง
จริงๆแล้วก็จริงๆใช้แต่ว่ามันใช้ในแบบ ไม่ได้ชัดเจนมากอะไรเงี้ยครับมันใช้ในเรื่องของมุมมองนี้มากกว่าครับซึ่งผมเคยเขียนเป็นหนังสือด้วยนะ
อืม อืมอืม
ว่าไอ้เศรษฐศาสตร์ที่เราเรียนมาในและนอกห้องเรียนอะไรเงี้ยมันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันทุกวันนี้ยังไงอะไรเงี้ยครับเขียนเป็นหนังสือออกมาชื่อมองทุกอย่างจากทุกมุม
อืม นะ
หลายปีแล้วล่ะแล้วก็แต่ตอนนั้นได้รางวัลด้วยนะครับได้รางวัลด้านบันเทิงคดีอะไรเงี้ย
เออ เออจะบอกว่าทำหลายอย่างมากโหเขียนหนังสือเล่นกีฬาร้องเพลงเรียนก็เศรษฐศาสตร์เอออยากจะทำอะไรตอนนี้นอกจากที่ทำมาแล้วเนี่ยอยากทำอะไรอีก
ครับ ถ้าเป็นในแง่ดนตรีก็อยากจะเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยครับ
อืมอีกไม่ไกลอีกไม่ไกลเพราะว่าเริ่มต้นมาเรื่องของทำนองเลยใช่ไหมร้องแล้วด้วยอีกไม่นานนี่ก็โปรดิวเซอร์นี่ก็ไม่น่าไกลนะเกินเอื้อม
ประสบการณ์อีก
แล้วอะไรแล้วเป็นยังด้านอื่นด้านอื่นด้านอื่นนอกจากด้าน
ด้านอื่นเหรอครับ
อืมมีไหมมีอะไรที่อยากทำไหม
อยากเขียนหนังสือเพิ่ม
เป็นคนชอบเขียนหนังสือเหรอครับ
ผมรู้สึกว่าการเขียนหนังสือมันเป็นการที่เราได้ถ่ายทอดความคิดแบบค่อนข้างละเอียดนะครับ
อือหือ
คือบางทีมันจะเป็นบางเรื่องเราไม่มีโอกาสได้พูดคุยผ่าน สัมภาษณ์ในทีวีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นหนังสือเราได้อธิบายค่อนข้างละเอียดอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างลึกซึ้งกว่า
อืม
ก็เลยรู้สึกดีกับการ
แต่มีคนบอกว่าตัวหนังสือบางทีมันบรรยายความรู้สึกไม่ได้แต่ นัดว่าบรรยายได้ไหม
มันจริงๆแล้วมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะที่ผมว่ามันเป็นการที่บางทีเราเขียนออกไป
อ่า
แล้วคนก็ต้องไปตีความต่อ
อ่าอ่า
มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะไม่ใช่แบบเขียนออกไปแล้วทุกอย่าง ฟิกไปหมดว่าต้องคิดตามฉันอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ไงครับ
ก็เหมือนข้อความที่เคยเมื่อก่อนนี้ถ้าเขาส่ง SMS เขาส่งอะไรนะส่งแพดลิน iPhone อะไรนะแพดโฟนมีแบบจะต้องมีโอเปอเรเตอร์ใช่ไหมโอเปอเรเตอร์เขาก็ต้องเวลาเขารับสายเนี่ยเขาบางคำเนี่ย
ครับ นี่คุยกันแบบรู้เลยนะว่ามาจากยุคไหนเนี่ย
<laughs> บางคำเนี่ยเขาจะเซ็น
เด็กๆทุกวันนี้เขาจะรู้ไหมว่าแพ็คลิงก์คืออะไร
บางคำเนี่ยเขาจะเซ็นเซอร์ไงมีเพื่อนผมว่าเขียนว่าบ้าที่สุดบ้าที่สุดคำว่าบ้าที่สุดบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรงใช่ไหมแต่บางครั้ง
อ๋อแล้วมันก็จะหายไป
แล้วบางทีแบบบ้าที่สุดอย่างเงี้ยเขาจะพิมพ์ให้อ่ะ <laughs> โอ้ยอันนี้
แต่ผมสมัยนั้นผมไม่มีนะ
ไม่ไม่ทัน
ผมมาอยู่ในยุคนั้นแต่ผมไม่มีส่วนตัวเลยจำได้
ไม่ทันใช่ไหมโอ้
ไม่ทันครับแต่ว่าไม่เคยมีเครื่องส่วนตัวไว้เลย แค่เห็นคนอื่นเขาใช้กันอะไรเงี้ย ตลกดี
นานมากนานมากอ่ะมาฝากเพลงดีกว่าฝากเพลงดีกว่าฝากเพลงตอนนี้มี
ครับ
MV แล้วด้วยแหมไม่ได้พูด
มีแล้วด้วยมีใน YouTube นะครับเข้าไป
อ่า
แชร์กันได้เยอะๆเลยภาพ
เข้าไปดูด้วยใช่ไหมฮะ
สวยมากแล้วก็ได้อารมณ์ด้วยนะครับมีซีนแบบว่าน้องนางเอกมาวาดรูปบนตัวเราอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ซีนจำซีนหนึ่งเลยเข้าไปดูกัน
ไปนะบรรยากาศไทยทำเป็นไงบ้างครับเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็เป็นวันเป็นสถานที่ที่สวยมากครับแล้วก็เป็นการถ่ายทำแบบ เล่นเป็นตัวเองมากๆครับแบบมีฉากที่เราต้องแอบวาดรูปเขา
อือหือ
แอบเขียนหนังสืออยู่ข้างๆเขา แล้วก็อย่างที่บอกมันจะมีซีนพีคที่เขา มาวาดรูปบนตัวเรานี่อันนี้จะเป็นฉากหนึ่งที่จะอาจจะแบบตื่นเต้นนิดนึงเพราะมันไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้ในชีวิตอะไรเงี้ยกับการที่ใครสักคนมาวาดรูปบนตัวเราอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ก็จะเป็นซีนที่อารมณ์มันจะค่อนข้างอัดอั้นดูแล้วก็เหมือนจะเกือบล้ำเส้นไปอะไรเงี้ยก็ต้องลองดูใน MV ครับ
อืม
แล้วก็ ถ้านอกเหนือจาก MV ก็ฝากตัวเพลงแล้วกันกับช่องทางดาวน์โหลดนะครับ
ครับเชิญ
สามารถดาวน์โหลดมาเป็นลิงโทนเสียงรอสายเพลงเต็มได้ทั้ง ที่ดอกจัน123 1010หรือว่าจำง่ายๆก็คือดอกจัน123 10 10หรือว่าใน iTunes ก็มีเหมือนกันครับผม
ครับนอกจากนั้นยังมี IG ด้วยติดตามได้มีรูปสวยๆอ่า
ใช่แล้วไอ Twitter Facebook เล่นเองหมดนะครับ @นัทศักดาทร NAT นะครับ SAKDATORN ครับ
นะฮะก็มีช่องทางหลายช่องทางติดตามด้วยเดี๋ยวนี้ก็ติดตามความเคลื่อนไหวของนัทได้ว่าวันนี้ทำอะไรบ้างไปทำอะไรมีข่าวสารต่างๆมาหรือ
แล้ว พูดคุยกันได้เลยครับ
ฮะแล้วก็ ที่สำคัญนะคะอย่าลืมเพลงนี้ด้วยขอกันมาเยอะๆกันแล้วกันยิ่งคุยยิ่งเหงาถ้าเกิดว่าใครมีความรู้สึกแบบนี้ประมาณว่ายิ่งคุยไปมันเหมือนอะไรที่มันนะที่มัน
เคยมีไหมครับเคยมีปะ
มีสิมันก็ประมาณว่าอยากคุยไงมีอารมณ์อยากคุยแต่ทั้งที่รู้ว่าคุยไปแล้วเนี่ยผลที่ได้ตอบกลับเนี่ยอาจจะไม่บวกมาก
เออมัน ก็เจ็บกว่าเดิมนะ
ใช่แต่ก็มีคนก็ดื้อรั้นที่แบบโทรไปดีกว่า
อืม
โทรไปเพื่อมีความโทรไปเหมือนความรู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรดีขึ้นแต่มันอาจจะถอยลงไปก็ยังอย่างที่บอกไงว่า
ไม่พร้อมเลย
ใช่ยิ่งคุยยิ่งเหงานี่ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่หลายคนก็บอกว่ารอมานานแสนนาน <laughs> ก็บอกก็
อืม <laughs> ก็หวังว่าจะรู้สึกว่าคุ้มค่าการรอคอยกันนะครับ
เคยถามมีเดียของแกมมี่ก็ตอนนั้นมีข่าวจะปล่อยไงปล่อยไหมยังมีคนถามด้วยมีคนถามว่าขอเพลงนี้นะพี่ยังไม่เห็นมีเขาให้โหลดเลยอะ
อ่า <laughs>
<laughs> ยังไม่มีให้โหลดเลยก็เลยไปถามว่าตกลงเขาปล่อยมาหรือยังอ๋อโอเคโอเคก็ดีเข้าใจแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณนัทครับที่มาคุยกันแล้วก็มาแนะนำเพลงที่หลายคนบอกว่าติดตามมานานแสนนาน <laughs> โอเควันนี้ขอบคุณนะ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไหนๆก็รอมานานแสนนานก็ช่วยกันขอเข้ามาเยอะๆจะได้เปิดบ่อยๆนะครับ
ดอกจัน1231010
ใช่แล้ว
โอเควันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ได้แต่เพียงอ้างว่า